รับขาหมูที่ไทยฟู้ดแต่เช้าครับ ไปครับผม ไปแล้ว ไปต่อ ครับ ขาหมูไม่พอก็มาเอาที่เบทาโกรนะครับผม นี่ก็ไปได้ขาหมูมาแล้วนะครับ เราก็เตรียมตุ๋นไว้เลยนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างหาวัตถุดิบยากนิดนึงครับ สั่งไทยฟู้ดเอาไว้ ไทยฟู้ดก็เตรียมให้เราไม่ครบนะครับ เราก็เลยต้องไปเอาของเบทาโกรมานะครับ ที่มีการเผามาแล้วนะครับ